คุณเป็นคนพิเศษของเขาแล้วหรือยังอ่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อาจารย์เข้ามาในหัวข้อเด็ดโดนใจที่ลูกดวงถามกันเข้ามาเยอะมาก แล้วเวลาถามก็จะลุ้นกันมากเลยเวลาอาจารย์เปิดไพ่ทำนายนะคะอ่ะวันนี้เป็นการ random สับสนกันอีกเช่นเคย คลิปนี้ไปขึ้นที่หน้าฟีดของใครไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ถือว่าพลังงานนะคะ จากหน้าไพ่กำลังส่งสารดีๆไปถึงคุณนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นและพบเจอในคลิปนี้นะคะ สามารถกดแชร์กดรับคำทำนายกันได้เลยนะ โอเค อาจารย์เชื่อว่าวันนี้จะต้องเป็นพลังงานหน้าไพ่ที่ส่งผลดีอย่างแน่นอน เป็นพลังงานดีๆอย่างแน่นอน เรามาดูพลังงานระหว่างคุณและเขากันก่อนเลยนะคะอ่าความรักที่เสมอภาคใจมีธรรมนะคะ อืม หลายๆคู่หลายๆคนนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะ เมื่อวานนะคะ อีก อีกสำรับหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้ก็อีกสำรับหนึ่งพลังงานคล้ายๆกันตรงที่ว่าคือเลิกกันไม่ขาด เคยเลิกกัน เคยจบ เคยปล่อยมือกัน แต่ก็ไม่ขาดนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าความรักนะคะ ต่างคนต่างมีความรักนะคะ ที่ดีที่ยุติธรรมนะคะ เป็นผู้ที่รักนะคะ เมตตานะคะ ใจมีธรรมนะคะ ทั้งสองคนเลยนะ เออ แต่บางครั้งก็แบบรู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีมารยาสาไถ หรืออาจจะแบบว่าเสแสร้งเข้าหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ อ่ะ แล้วมาดูซิคุณน่ะเป็นคนพิเศษในใจของเขาแล้วหรือยังมาเข้าหัวข้อกันเลย ขอไพ่ส่งพลังงานดีๆนะ ขอดูใต้สำรับ โอ้โห เอาตรงๆนะ คุณกับเขาอะนะคะ อาจารย์พูดตรงๆเลยนะ สุดท้ายแล้วไม่ใช่เนื้อคู่กันนะ ไปต่อไม่ได้นะคะ ต่อให้คุณกับเขาเนี่ยนะคะ คืออยากจะไปต่อแต่มันก็ไปต่อไม่ได้ ถึงแม้อยากจะถอนตัวมันก็เสียดายก็จริง แต่สุดท้ายแล้วนะคะ คุณกับเขาไม่ใช่เนื้อคู่กันนะคะ แต่คุณนะคะที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณ move on จากคนคนนี้ได้นะคะ คุณจะปังมากชีวิตจะปังสุดๆ คุณจะเจอเนื้อคู่อุปถัมภ์รักแท้ เจอคนที่รักจริงนะคะ เจอคนที่เข้ามาดูแล support ช่วยเหลือคุณน่ะ เออ คนคนนี้คือไม่ใช่นะคะ เป็นคู่กรรมนะคะ ทุกคนนะ เออ คุณน่ะยังไม่ใช่คนพิเศษในใจของเขานะคะ มันมีปัญหาและมีอุปสรรคมากมาย